สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ คลิปนี้มาว่าด้วยเรื่องของน้องยูรินะครับ เจ้าชายน้อยแห่งค่ายโตเกียวมิวสิคครับพี่น้องนะครับ ดาวรุ่งพุ่งแรงในขณะนี้นะครับ ทุกท่านครับอ่าล่าสุดนะครับน้องยูรินะครับก็โพสต์แบบซี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวหนุ่มอ๋องอ่านให้ฟังเด้อนะครับ บอกว่า ไข้หนักตั้งแต่วันที่สองครับ วันนี้มาหาหมอ อยากหายไปงานพ่อเฟรมครับ แล้วน้องก็บอกอีกว่า คือไข้ถืกแต่ยามสำคัญสำคัญแท้ครับแม่แม่ปอดปกติดีนะครับแม่แม่เอ็กซเรย์แล้วครับนะครับ ก็คือว่าน้องเนี่ยเป็นไข้หวัดครับพี่น้องนะครับ แล้วก็บ่ได้ไปหาหมอนะครับ เพราะว่ายังบ่ว่างครับ ล่าสุดนะครับมื้อนี้ก็เลยไปหาหมอครับวันที่หกครับพี่น้องนะครับ ไข้ตั้งแต่วันที่สองนะครับสาม สี่ ห้า หกนะครับก็ได้สี่มื้อแล้วครับพี่น้องนะครับ ก็เลยไปตรวจเบิ่งเอ็กซเรย์เบิ่งปอดนะครับ แต่ว่าปอดเนี่ยปกติดีครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าก็ยังเจ็บคออยู่มีอาการไออยู่ประมาณนี้ครับพี่น้อง ถ้าไปร้องเพลงเสียงอาจสิแหบ นะครับ อาจสิบ่เต็มร้อยประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ แล้วก็มีงานในส่วนของอ่าพ่อเฟรมนะครับรออยู่ครับพี่น้องนะครับ เกิดหยังขึ้นครับพี่น้องนะครับ อ่าอันนี้ก็ต้องให้กำลังใจน้องยูรินะครับ นะครับว่าน้องเนี่ยจะไปงานได้หรือไม่นะครับ หรือว่าจะยกเลิกหรือเปล่านะครับ แต่ว่าล่าสุดมื้อนี้นะครับพี่น้องนะครับสดๆร้อนๆนะครับอ่าน้องยูรินะครับก็โพสต์แบบซี่ครับพี่น้องนะครับ บอกว่าน้องยูริขอบคุณแม่ๆที่ส่งของมาให้น้องยูริมากๆนะครับ ผมขอบคุณแม่ๆที่ฮัก แล้วก็เอ็นดูน้องยูริครับนะครับ ก็คือออกมาโพสต์นะครับในส่วนของสินค้าเสื้อผ้าต่างๆที่อ่าแม่ๆนะครับส่งไปให้น้องยูรินะครับโพสต์ขอบคุณนะครับ ก็แสดงว่า น้องเนี่ยมีอาการดีขึ้นแล้วนะครับ อาจสิบ่เป็นหนักครับพี่น้องนะครับ นั่นล่ะครับพี่น้องนะครับก็บ่ต้องเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าน้องเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์เมื่อชั่วโมงเมื่อกี้นะครับ แสดงว่าเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับอ่าต้องลุ้นกันครับว่าในส่วนของงานเนี่ยสิได้ไปหรือไม่นะครับน่าสิได้ไปแหละพี่น้องนะครับ ได้ไปแน่นอนครับนะครับ จากการวิเคราะห์เบิ่งนะครับว่าน้องเนี่ยก็คืออาจสิบ่เป็นหยังหลายครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าการร้องเพลงเนี่ย อาจสิบ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปานใดนะครับ ต้องติดตามต้องลุ้นกันให้กำลังใจกันต่อไปครับในส่วนของน้องยูรินะครับพอน้องโพสต์แบบซี่ก็มีหลายคนหลายท่านเข้ามาคอมเมนต์ให้ให้กำลังใจเยอะมากนะครับ ท่านหนึ่งก็บอกว่าหายไวๆเด้อเต้ายูรินะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าแม่เป็นกำลังใจให้เด้อลูกบักหลาหายไวๆนะครับ ท่านหนึ่งก็บอกว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ดูแลสุขภาพด้วย พักผ่อนให้เพียงพอ กินน้ำอุ่นเยอะๆสั่นพี่น้องนะครับ แม่นครับพี่น้องนะครับ ช่วงนี้ปลายฝนต้นหนาวนะครับ ทุกท่านครับ อ่าบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี หรือว่าศิลปินเนี่ยก็ต้องดูแลสุขภาพครับ อากาศหนาวมาแล้วพี่น้องนะครับ ระวังไข้เด้อนะครับ ไข้หวัดแห้งหลายอยู่ซุมื้อนะทุกท่านครับ อ่าอีกท่านหนึ่งก็บอกว่าเป็นห่วงเด้อบักหลาดูแลสุขภาพนำอย่าลืมกินยาบำรุงพร้อมสิได้ดีขึ้นอาการสิได้ดีซั่นพี่น้องนะครับ แม่นครับต้องมียาบำรุงครับทุกท่านครับ นั่นล่ะครับทุกท่านครับหนุ่มอ๋องก็เลยเอาข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้ก็ฝากคอมเมนต์ได้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มอ๋องไว้ถ้ามีข่าวสารดีๆ เดี๋ยวเอามาฝากอีกรอบหนึ่งคลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ